On the outside.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captain JackJi ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ตัวใหม่ นั่นก็คือไอรินั่นเองครับ ซึ่งไอริเนี่ยตำแหน่งของไอริก็คือเป็น ไฟร์ทเตอร์ครับ แล้วก็แอสซาซินด้วย ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือพลังโจมตีที่ค่อนข้างแรงมากครับ แต่ว่ามีข้อเสียก็คือตัวค่อนข้างที่จะบานซึ่งไม่เหมาะที่จะเข้าไปบวกสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ต้องฝึกนานนะ ผมฝึกกว่าจะเป็นก็หลายวันอยู่ครับ ส่วนสกิลของไอริครับ สกิลติดตัวของมันก็คือเมื่อโจมตีปกติแต่ละครั้งเนี่ย มันจะลด cooldown สกิลของ Dragon Shuriken นะครับ หนึ่งวินาที ก็คือฟันสองทีก็ลดสองวินะครับตอนนี้สกิล Dragon Shuriken ก็คือสกิลนี้นั่นเอง สกิลที่หนึ่งครับ ไอริเนี่ยจะปาดาวกระจายใส่เหล่าศัตรูเบื้องหน้าสร้างความเสียหายกายภาพครับ ที่เลเวลแรกก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ ที่เลเวลหกก็คือห้าร้อยแปดสิบครับผมส่วนสกิลต่อไปสกิลที่สอง สกิลที่สองนี่ก็คือไอริเนี่ยจะพุ่งไปโจมตีจุดที่กำหนดนะครับ สร้างความเสียหายได้ สร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยที่เลเวลหนึ่งก็คือหนึ่งร้อย ที่เลเวลหกก็คือที่สองร้อยครับ โดยสกิลนี้ครับ สามารถใช้ต่อเนื่องได้สามครั้ง ก่อนที่สกิลจะ cooldown ก็คือกดได้สามทีครับ ก็เหมือนพุ่งๆไปอะครับ คล้ายๆสกิลของนาคอสพุ่งๆครับ ต่อไปสกิลสุดท้ายครับ สกิล ultimate ครับ ไอริจะกระโดดขึ้นไปบนอากาศพร้อมกับเรียกมังกรออกมาโจมตีสร้างความเสียหายที่เลเวลแรกก็คือสองร้อยห้าสิบครับ ที่เลเวลสามก็คือสี่ร้อยห้าสิบ และลดความเร็วจาก และลดความเร็วด้วย จากนั้นสร้างความเสียหายซ้ำอีกครั้ง พร้อมกับ stun ศัตรูด้วย ก็คือสร้างความเสียหายสองทีอ่ะ เออ การโจมตีแต่ละครั้งจะเพิ่มเกราะให้อีกสองร้อยห้าสิบหน่วยนะครับผม ในขณะใช้สกิลเนี่ยจะไม่ติดสถานะอะไรเลยครับ ก็คือใครจะทำอะไรไม่ได้ และเพิ่มความเร็วขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สองจุดห้า วิ และความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินั่นเองครับ ซึ่งจุดเด่นของ ไอรินะครับก็อยู่ที่สกิล ultimate เนี่ยแหละครับ เป็นสกิลหากินของเธอเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปชมกันได้เลยครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยจะเล่นยังไง
Welcome to the arena.
忍び道を守ること、これは我が責務、そして信念なり。
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captain JackJi ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ได้ครับผม
それはおごり。
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับอ๋อ อันนี้ครับ สกิลหนึ่งก็จะเป็นปล่อยดาวกระจายออกไปแล้วถ้าถ้าโดนศัตรูก็จะทำให้ศัตรูติดสตันด้วยครับ สำหรับสกิลหนึ่งนี้ แล้วก็เป็นสกิลที่โจมตีค่อนข้างแรง ส่วนสกิลสองก็จะเป็น
努力あるのみ。
เกลพุ่งอย่างเงี้ยครับ พุ่งเข้าไปถ้าถ้าผ่านพุ่งผ่านศัตรูก็จะทำให้เกิดดาเมจด้วยครับ ก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ด้วย
超一つ
สำหรับการสเต็ปการอัพสกิลนะครับ ก็คือให้เราอัพสกิลหนึ่งเนี่ย สกิลปาดาวกระจายเนี่ย ให้เต็มก่อนเลย เป็นสกิลแรก สกิลสองก็เพียงแค่อัพตามก็พอ
忍び道を
ช่วงแรกเราก็ต้อง
これは我が責務、
ระวังตัวหน่อยครับ เพราะว่าตัวค่อนข้างบาง พยายามออกสกิลหนึ่งบ่อยๆ
忍びであれば誰しも秘密は抱えているもの。
อื มอย่าเข้าไปใกล้มันเชียวเออสกิล ultimate ครับใช้อย่างนี้ เลือดเด้งเหรอ เลือดเด้งเหรอ อือหือ มันอึดอยู่อะ เอามันไม่ตายครับ
忍びにとって一番の敵、それはおごり。はあ？
เออ สกิล ultimate เนี่ย วิธีที่เราใช้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือใช้ให้โดนศัตรูหลายๆตัวครับ เพราะยิ่งโดนศัตรูหลายๆตัวเนี่ย มันก็จะยิ่งเพิ่มเกราะให้เราชั่วขณะหนึ่งครับ ก็โดนหนึ่งตัวมันก็จะเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ โดนสองตัวมันก็เพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อย ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสกิล ultimate
忍び道を守ること。これは我が責務。そして信念なり。やった苦境の時こそ
โอ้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 
努力あるのみ。
ขอเถอะ โอ้ ไม่ได้ ส่วนสกิลหนึ่งจะใช้ให้มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือต้องใช้ใกล้ๆศัตรูครับ เพราะถ้ายิ่งใช้ไกลเนี่ยศัตรูมันก็จะหลบได้ เดี๋ยวก่อน
忍びであれば誰しも秘密は抱えているもの。
โอ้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 หนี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 แหมจะลุมจะลุมครับ อืมใช้สกิล ultimate อย่างนี้เรียบร้อยครับ กด Execute ตามอีกทีหนึ่ง เอาตายไหม เอาตายไหม อืม ไม่ตาย เราจะตายซะเองครับ แหม ถ้าเข้าไปอีกทีนี่ตายแน่นอน กลับบ้านก่อนครับผม
忍びにとって一番の敵。それはおごり。
เออ กลางกลางกลาง
美道を守ること。これは我が責務。そして信念なり。
โอ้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 แวนแวนมาเล่นเราแล้ว ไม่สนใจแล้วป้อมบนอ่ะ ใครจะไปก็ไป ไปไป มีเพื่อนไปด้วยก็ไปครับ
苦境の時こそ努力あるのみ。
ไปไหน ไปไหนพวก เรียบร้อยครับ
Tower has been destroyed.
ป้อมบนนี่แหละ
忍びであれば誰しも秘密は抱えているもの。
ครับได้ของชิ้นที่สองแล้วเป็นรองเท้า Sonic Boot ครับ เฮ้ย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 
蝶一つ飛べども飛べども石原なり。
เรียบเรียบร้อยครับ double kill อย่างเงี้ยครับ step การเล่นก็คือพุ่งเข้าไปแล้วกดอัดสกิล ultimate พุ่งเข้าไปแล้วกดสกิลหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อให้โดนเป้าหมายแน่นอน พุ่งเข้าไปแล้วก็ปล่อยด้วยสกิลหนึ่ง โอ้โอ้ อืมโอ้ โอ้ป้อมยิง เอ้ยลิงลิงลิง
忍びにとって一番
ลิง ถอยก่อนครับ เลือดน้อย
それはおごり。
เอ้ยถอยก่อน ถอยก่อน ถอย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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วถอย เฮ้ยนินจานินจา อืมโอ้ยแวน โอ้โห อืมแวน ตอนนี้ของชิ้นที่สามที่จะออกก็จะเป็นโอมนิอาร์มครับผม ก็บวกหลายอย่างเหมือนกันพลังโจมตีความเร็ว แล้วก็ มีบุกดูดเลือด มีลด cooldown พลังชีวิต ห้าร้อย แล้วก็มีสกิลติดตัวก็คือเมื่อเราโจมตี เมื่อเราใช้สกิลเนี่ย เมื่อเราโจมตีปกติอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะแรง อ้าว เวรกรรมโดนลิงแย่ง
忍びであれば誰しも
เรียบร้อยครับ พุ่งเข้าไปอย่างนี้ อ้าว อือหือ โอ้ย พุ่งเกินอีกแล้ว
忍び道を守る。
ตำแหน่งการยืนนะก็คือเราก็ยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนนะครับ รอจังหวะดีๆ แล้วก็กดพุ่งเข้าไปใส่ด้วยสกิล ultimate เล่นนี่จะไปบู๊ตรงๆไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวค่อนข้างบาง
忍びにとって一番の敵。
จะไปบู๊ตรงๆอ่ะตายเยอะแน่นอน แล้วก็สกิลพุ่งนี่ต้อง ต้องฝึกใช้อ่ะ
蝶一つ飛べども飛べども石原なり。
มาแล้วมาแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โอ้โอ้ มันหนีทัน เฮ้ย อือโดนแมงก้าทีก็ติดหนืด โอ้ย ได้ของสามอย่างแล้วครับ ต่อไปชิ้นที่สี่ที่จะออกก็จะเป็น
誰しも秘密は抱えているものだ。
โบเกนสเปียร์ อืมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยครับ อือหือ เฮ้ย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  กลัวแล้วไง เอามังกรดีกว่าเรา
忍び道を守る。これは我が責務。そして信念なり。
เออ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 
不況の時こそ
เทียร่าเทียร่า
努力あるのみ。
season สามนี่โหดมากครับ ต้องระวังเขาให้ดี ตีก็แรงครับ อึดก็อึด อ่าใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบเข้ารอจังหวะ เนี่ยจังหวะดีอย่างนี้แล้วเข้าไปใส่อย่างนี้ครับ เรียบร้อยไหม โอ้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 ถอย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 ก่อนครับ ถอยก่อนครับ สกิลอันตีหมดแล้ว โอ้ยหนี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  เฮ้ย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 อยาอยา <laughs> หนีไม่ทันนะ สกิล cooldown อยู่
An enemy has been defeated.
我が使命、必ず果たしてみせる。
ไปเอาใหม่ เอาบัฟดีฟ่า บัฟแดงครับ มอสพอยพูดถูกครับ ให้เอาตัวดาเมจก่อนครับ ระวัง ระวัง ระวัง
忍びにとって一番の敵、それはおごり。忍び道を守ること、これは我が責務、そして信念なり。
เฮ้ย เข้าไม่รอเลย เวรกรรมจริงๆ เรียบร้อยครับ
忍びであれば誰しも秘密は抱えている。
โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย งานนี้จบเลยไหมครับ จบเลยครับ จบจบจบนะครับ ต้องรอจังหวะดีๆครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปใส่อันติเมต อย่างนั้นก็จบเลยครับ เรียบร้อย อืม ใครได้ เอ็ม วี พี โอ้โห ยอนได้ เอ็ม วี พี ครับ สเต็ป แอล สองหนึ่ง ครับผม สเต็ป อ่าครับ ก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับสอนเล่นตัวใหม่ครับ ไอริ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่มีสกิลพลังโจมตีที่แรงมากครับ แต่ว่าเป็นฮีโร่ที่มี มีอะไรอะ มีพลังชีวิตค่อนข้างน้อย ซึ่งตัวบาง ซึ่งสเต็ปการเล่นก็คือเราต้องคอยอยู่ข้างหลังเพื่อน แล้วก็หาจังหวะพุ่งเข้าไปใช้สกิลเปิดด้วยสกิล ultimate ครับผม ซึ่งเทคนิคการเล่นก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่านำไปใช้ได้ผมครับ สำหรับสเต็ปเล่น สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องผมนะ กดไลค์กดแชร์กันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ